ในช่วงเวลา 16 นาฬิกาครับอยู่กับผมอรุชาสวัสโสดครับในช่วงนี้นะครับเราจะมาติดตามครับการทำงานครับของเจ้าหน้าที่นะครับในการระบายน้ำครับณถนนรัชดาภิเษกครับโดยผู้สื่อข่าวของเราครับคุณปุณสิทธิ์แช่มได้รออยู่ตรงนั้นแล้วครับ
ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับส่งผลให้หลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนั้นมีน้ำท่วมขังบริเวณพื้นผิวการจราจรส่งผลให้มีน้ำรอระบายบ้างนะครับอย่างเช่นจุดนี้ในส่วนของถนนรัชดาภิเษกนะครับซึ่งจะเห็นว่ามีน้ำท่วมบริเวณพื้นผิวการจราจรในฝั่งถนนรัชดาภิเษกฝั่งขาเข้าประมาณ 1-2 เลนนะครับระดับน้ำนั้นอยู่ในระดับที่ท่วมถึงระดับของฟุตบาทครับ เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครกำลังเร่งระบายน้ำจากน้ำท่วมขังบริเวณพื้นผิวการจราจรบนถนนรัชดาภิเษกโดยเฉพาะในฝั่งขาเข้าซึ่งขณะนี้มีน้ำท่วมขังรอระบายจนถึงเกือบระดับฟุตบาทพร้อมทั้งคอยอำนวยความสะดวกให้แก่ยานพาหนะที่ประชาชนใช้เส้นทางในการสัญจรซึ่งขณะนี้รถเคลื่อนตัวได้ช้าเพราะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่มากยิ่งขึ้น โดยในจุดนี้เป็นหนึ่งในจำนวน 21 จุดอ่อนน้ำท่วมขังของกรุงเทพมหานครที่เมื่อวานนี้ฝนที่ตกลงมาทำให้มีน้ำรอระบายในตรงจุดนี้ใช้เวลานานกว่า 5 ชั่วโมงส่วนในวันนี้นั้นก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงต่อจากนี้ไปในการรอระบาย นายอมรกิจเชวงกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยนายจักรพันธ์ผิวงามรองปลัดกรุงเทพมหานครและผู้บริหารสำนักการระบายน้ำก็ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมขังในจุดนี้โดยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ระบุว่าขณะนี้ได้เร่งรัดสั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งระบายน้ำจากผิวการจราจรลงคลองบางน้ำแก้วเพื่อลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาต่อไปซึ่งในส่วนของถนนรัชดาภิเษกในฝั่งขาเข้านั้นน้ำจะระบายได้ช้ากว่าฝั่งขาออกที่มีเครื่องสูบน้ำต่อโดยตรง โดยในขณะนี้กรุงเทพมหานครได้ก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำใต้คลองบางซื่อจากคลองลาดพร้าวลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งความคืบหน้าการก่อสร้างตอนนี้ก็มากกว่า 40% แล้วซึ่งถ้าโครงการนี้แล้วเสร็จก็จะช่วยแก้ปัญหาจุดอ่อนน้ำท่วมขังบริเวณถนนรัชดาภิเษกและพื้นที่โดยรอบได้เป็นอย่างดี
หลังจากที่ปริมาณฝนตกเมื่อวานนี้มากกว่า 108 มิลในบางเวลา และเฉลี่ยมากกว่า 60 มิลทั้งกรุงเทพมหานครเลยนะครับ ฝั่งนี้เราเห็นว่าฝั่งนี้แห้งแล้ว เนื่องจากว่าเรามีปั๊มข้างหลังนี้นะครับ ซึ่งสามารถส่งน้ำออกไปได้มากกว่า 1 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ลงคลองบางน้ำแก้ว ซึ่งจะสามารถระบายน้ำสู่เจ้าพระยาได้ทันที ส่วนพื้นที่ทางฝั่งตรงข้ามยังไม่สามารถที่ระบายได้เนื่องจากว่าตัวระดับคลองกับระดับท้องถนนนั้นอยู่ระดับเดียวกันนะเรากำลังจะดำเนินการแก้ไขในอนาคตหนึ่งก็คือการมีอุโมงค์บางซื่อจะช่วยทำให้การผันน้ำในคลองเนี่ยได้เร็วขึ้น พื้นที่น้ำในส่วนนี้ก็จะสามารถระบายลงคลองได้เร็วขึ้นนะครับ อีกปีเดียว 2 ถ้าคลองบางซื่อยังต้องรับภาระน้ำสูงอยู่ รวมทั้งคลองบางน้ำแก้วรับภาระน้ำสูงอยู่ อุโมงค์ช่วยไม่ได้ เรากำลังคุยกันว่าจะหาทางแก้ไขโดยการทำท่อลอดนะครับทำท่อลอดจากฝั่งตรงข้ามมาฝั่งนี้
บริเวณพื้นผิวการจราจรของถนนรัชดาก็เริ่มที่จะลดระดับลงเรื่อยๆนะครับซึ่งคาดว่าไม่เกิน 2 ชั่วโมงต่อจากนี้ไปน้ำตรงบริเวณของถนนรัชดาภิเษกในฝั่งขาเข้านั้นก็จะลดระดับจนถึงระดับแห้งสนิทนะครับ และนี่ก็คือสถานการณ์น้ำท่วมขังบริเวณพื้นผิวการจราจรตรงบริเวณถนนรัชดาภิเษกความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้ครับ
ต้องขอขอบคุณคุณปุณสิทธิ์แช่มมากนะครับ